ลิงมีกี่ตัวกวางมีกี่ตัว
เนี่ย สังเกตจากในคลิปวิดีโอนะครับลิง
ค่ะ
จะใช้เยอะมากครับอันนี้เป็นแค่กองทัพพระรามนะครับเมื่อกี้
เป็นสิบสิบนะ ค่ะ
ยังไม่รวมกองทัพของยักษ์ใช่ครับ
หรือแม้แต่หนุมานตัวเดียวเนี่ยมีกี่ตัว
หนุมานตัวเดียวมีกี่ตัว
เคยมีตอนหนึ่ง9ตัวครับ
นี่ไง
โอ้โห ต้องไปซ้อมนานเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นซ้อมเป็นเดือนนะครับช่วงซ้อมก็จะช่วงหนึ่งแล้วก็เข้าไปซ้อมในศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็ถึงจะเริ่มแสดงแล้วก็ใช้เวลาในนั้น1เดือนเต็มครับเพื่อแสดง
ที่จริง
แล้วคนเบื้องหลัง
คนเบื้องหลังก็คือ
ฉากเฉิกทำตั้งแต่
นับ
ใช่ฉากแสงสีเสียงเงี้ย
ฉากแสงสีเสียงทำกันเป็นปีๆเลยครับ
เป็นปีฮะ
เราไม่ได้เข้าไปทำที่ศูนย์วัฒนธรรมโดยตรงเราก็ทำที่ศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิดแล้วก็แยกตามแขนงต่างๆของศาสตร์ทางด้านศิลป์นะครับก็แยกกันไปทำสุดท้ายแล้วก็มารวมกันที่ศูนย์วัฒนธรรมครับเพื่อจัดการแสดงให้ผู้ชมได้ชมครับ
ค่ะคือเหมือนกับว่าถ้าจบปีนี้ปั๊บฉากปีหน้าต้องคิดแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
อืม
ทางผู้ใหญ่ก็จะประชุมกันว่าปีต่อไปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนอะไร
ใช่ครับ
อืมคนแสดงเยอะ
แนะนำหน่อยได้ไหมถ้าสนับสนุนนะฮะผมไปทุกครั้งเลยคือช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของศิลปา
ค่ะ
ใช่ครับ
ชีพ
อ่า
นั่นแหละคือสิ่งที่คนดูคิดว่าถ้าอยากจะจ่ายมากกว่า
ค่ะ
2,800 ต่างๆเนี่ยอุดหนุนผลิตภัณฑ์นอกจากเงินเนี่ยคุณนึกถึงคนที่เขาทำเขารู้สึกว่าทำแล้วมีคนซื้อมันคือการให้กำลังใจ
ค่ะ โอ้ดีมากเลยอันนี้นะคะแล้วจริงๆนักแสดงเยอะไหมคะ
เยอะครับเป็นนับร้อยชีวิตเลยครับเพราะว่าเราแสดงเนี่ยครับเราก็จะแบ่งเป็นเซตด้วยเซตนักแสดง A เซตนักแสดง B เพราะว่าเพื่อเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่โรงละครเป็นเดือนๆใช่ครับ
เป็นเดือน ค่ะ
ลองถามน้องสิฮะพระราม ลิงมีกี่ตัวกวางมีกี่ตัว
เนี่ย สังเกตจากในคลิปวิดีโอนะครับลิง
ค่ะ
จะใช้เยอะมากครับอันนี้เป็นแค่กองทัพพระรามนะครับเมื่อกี้
เป็นสิบสิบนะ ค่ะ
ยังไม่รวมกองทัพของยักษ์ใช่ครับ
หรือแม้แต่หนุมานตัวเดียวเนี่ยมีกี่ตัว
หนุมานตัวเดียวมีกี่ตัว
เคยมีตอนหนึ่ง9ตัวครับ
นี่ไง
โอ้โห
เห็นยังว่า
สืบมันคาใช่ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นข้างหลังเนี่ยไม่รู้กี่ชีวิตยังไม่นับทำฉากแสงสีเสียงสลิงผลิตราชรถผลิตฉากทศกัณฐ์ลงกาหนุมานอมพระพลาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเกิน500 คนนะ
อืม คือทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเกิน500คนทำไมต้องมีหนุมานตั้ง9ตัว
1 ปี ใช่
ด้วยความที่โขนพระราชทานเนี่ยครับเราใช้เทคนิคพิเศษฉากแสงสีเสียงเราจะมีตัวขึ้นรอกตัว
อ๋
ใช่ครับ
เดี๋ยวโผล่
อ
เรามี
อยู่บนฟ้าเดี๋ยวโผล่อยู่บาดาลอย่างเงี้ย
ตัวนี้เข้าไปในม่านตัวนี้โผล่ขึ้นมาจากสลิงเนี่ยครับตัวนี้เข้าไปในปากยักษ์อีกตัวหนึ่งออกมาจากท้องยักษ์แล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือว่าด้วยความที่เทคนิคเยอะ
ใช่ครับ
ก็คือต้องใช้ตัวแสดงทั้งหมด9ตัวเพื่อจะปุ๊บฉากหายตัวได้มาลอยแล้ว
มันไม่ใช่ตัดต่อแบบภาพยนตร์ไงเพราะว่ามหัศจรรย์พันลึกนะจะมาเหาะเหินเดินอากาศ
อ่า ค่ะ
ถ้าตัดต่อก็ตัวเดียว edit ได้เป็นภาพยนตร์แต่ของสดเนี่ยนี่คือความสดที่บอกว่าต้องใช้ทั้งฝีมือชั่วโมงบินการฝึกฝนความพร้อมเพรียงของทีมงานเนี่ยมันยากมากแต่เขาทำได้งั้นการที่ท่านไปชมเนี่ยหนึ่งคือให้กำลังใจให้คนที่เขาอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาหายเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคนที่เขาทำฉากคนที่เขา ออกแบบฉากเขาได้ยินคนบ่นว่าโอ้ฉากสวยจังเลยแค่นั้นน่ะทำมาทั้งปีเขาก็หายเหนื่อย
อืม
งั้นเงินน่ะมันไม่คุ้มหรอกครับสิ่งที่ได้ก็คือว่ารู้สึกว่าคนดูเนี่ย ชอบแล้วก็มีความสุขรวมกระทั่งถึงอย่างที่บอกว่าถ้าท่านไปเดินแล้วซื้อของซื้อเสื้อเนี่ยสมมติทำมาแล้วขายไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินหรอกครับแต่หมายถึงว่าคนที่เขาทำรู้สึกว่าแบบไม่มีใครซื้อเสื้อฉันเลย
ไม่สวยหรออย่างนี้
ใช่งั้นพุ่งตรงสวยอยู่แล้วแต่ว่าอย่างผมเนี่ยไม่ได้ซื้อเพราะสวยซื้อเพราะว่าเรามองเห็นว่าคนที่นั่งตาปริบๆอยู่หลังเสื้อตัวหนึ่งกระเป๋าใบหนึ่งร่มคันหนึ่งเนี่ยเป็นหลายๆครอบครัว
ค่ะ ดิฉันชอบตรงนี้จังเลยคือเรามองทะลุของที่อยู่ข้างหน้าแต่ไปเห็นคุณค่าที่แฝงอยู่ในนั้น
นอกเหนือจากนั้นก็คือการ ต่อยอดอัตลักษณ์ของชาติหรือที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองถูกไหม
โอ้มองได้ทั้งทะลุถึงคุณค่าที่อยู่เบื้องหลังและมองไปถึงอนาคตที่เรากำลังจะต่อยอดอัตลักษณ์ของชาติ
ใช่ ใช่ ก็จากคนดูนี่แหละ อย่างที่น้องก็บอกว่ารอบหนึ่งเก็บเงินได้อย่างมากก็2
ขนลุกเลย
ล้านเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มฮะไม่มีใครลงทุนหรอกครับ
โอ้โหนี่นะคิดถึง
บัตร 2,000 บาทกี่ที่นั่งพันกว่าที่นั่ง
โอ้ ค่ะ
เนี่ยแล้วไม่ใช่2 บาททุกที่นั่งถูกไหม
ใช่2,000 1,000
แต่นี่เฉลี่ยให้ 2,000 บาทนะ
1,500 800
เออ
สมมติได้2 ล้านเนี่ยคุณต้องทำ100 รอบอ่ะ ถึงจะได้ 200ละ
2,000 1,800 1,100 800
ผมว่าเกิน 500 ล้านอยู่แล้ว
อืม
รวมๆทั้งปีอ่ะค่าเขาเรียก man hour ของคนน่ะยังไม่รวมว่าครูที่เขา โนฮาวตลอดชีวิต60 ปีเอามาทำเนี่ยมันประเมินไม่ได้ถูกไหม
ค่ะโอ้โหเนี่ยคนนะเป็นแค่นักแสดงเป็นร้อยคนเบื้องหลังอีกรวม500กว่าคนต้องทำงานกันทั้งปีต้องมาซ้อมกี่เดือนเงินที่ว่าเนี่ยเกิน500 ล้านนะ
เกินอยู่แล้ว
แต่เงินที่ได้มามันไม่คุ้มหรอกแต่นี่คือถ้ามองอย่างที่อาจารย์
ที่คุ้มคือประเทศชาติไง
เพราะว่ามองย้อนหลังไปถึงคุณค่าอนาคตถึงคุณค่าสิ่งที่เกิดขึ้นคนที่อยู่เบื้องหลัง
ก็สิ่งนี้ทำให้ประเทศไทย ดำรงอยู่และมีตัวตนอย่างมีเกียรติภูมิมีอัตลักษณ์ก็เพราะเรื่องเหล่านี้แล้วก็เรื่องเหล่านี้คือบรรพบุรุษให้ไว้แล้วก็เราก็ต้องทำต่อเราไม่ใช่แค่พระราชินีลูกหลานทุกคนที่ต้องมานั่งหรือแม้แต่คนดูอย่างผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องไปดูไง
ค่ะโอ้ใช่ใช่มิน่าพระองค์ท่านถึงตรัสว่าขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน
คือหน้าที่ของเราไง ถูกต้อง
นี่คือ
เป็นส่วนหนึ่งให้โขนได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกด้วยครับใช่ครับ
ใช่
ค่ะขึ้นทะเบียนมรดกโลกไปแล้ว
แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ในปี 2561
ชุดไทยก็รอ น่าจะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
ไม่มีใครมาแย่งเราขึ้นทะเบียนชุดไทยได้นะคะ
ใช่แต่ถึงกระนั้นนะฮะขึ้นมรดกโลกเนี่ยผมก็ยินดีด้วยไม่ได้ขัดขวางขวางโลกแต่ผมรู้สึกว่าคุณค่าของไทยเนี่ยเกินกว่าที่ใครจะมาประเมิน
ค่ะ
นั้นคงไม่ใช่ World Heritage นะผมสนับสนุนให้เป็นไทย Heritage คือมรดกไทยเพราะว่า ฝรั่งมังค่า ก็คงจะไม่มี
ค่ะ
ความสามารถพอที่จะประเมินโขนได้เท่าคนไทยด้วยตัวเองหรือจะประเมิน ผัดไทยแกงเขียวหวานได้เท่ากับลิ้นคนไทยถูกไหมงั้นเรานั้นยินดีด้วยครับกับการไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกก็เป็นสิ่งที่ต้องทำแต่เราควรจะมีหมากของตัวเอง
ค่ะ เออ
ที่ประเมินตัวเองในวัฒนธรรมต่างๆโดยเป็นไทย Heritage ได้แล้ว
อืมค่ะอาจารย์ครูเกียรติเงินกังวลไหมคะว่าเนี่ยพอสิ้นพระองค์ท่านไปแล้วโขนยังจะได้รับการต่อยอดหรือเปล่าหรือว่ายังจะอยู่ต่อไปในอนาคตได้หรือเปล่า
ครับ ตอนนี้เท่าที่มองนะครับ12 สถาบันวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั่วประเทศมีอยู่แล้วสถาบันการศึกษาพิเศษก็มีเด็กเด็กรุ่นใหม่นะครับก็เริ่มสนใจในการเรียนโขนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าติดตามจากสื่อโซเชียลต่างๆโรงเรียนข้างนอกก็เริ่มมีครูเข้าไปสอนเริ่มมีการจัดการแสดงโขนผมคิดว่าในอนาคตโขนน่าจะ เป็นดั่งพระราชปณิธานที่ไม่ได้สูญหายไปไหนครับ
ค่ะ
เพราะว่าพวกเราก็ยังสืบทอดวัฒนธรรมนี้อยู่ครับ
ค่ะมาคิดถึงคำว่า Thai Heritage เลย
ต้องบอกว่ารากเริ่มแน่นเพราะว่าอย่างรุ่นผมเล่นดนตรีไทยเนี่ยคือชมรมคือความชอบฝึกกันเองคุณรุ่นพี่รุ่นน้องครูแต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็น หลักสูตรซึ่ง มีขั้นมีตอนในการเรียนการสอนการฝึกการวัดอย่างรุ่นผมเนี่ยผมเล่นสีซอสามสายสีซอเนี่ยก็ต้องฟังเทียบเสียงเดี๋ยวนี้เขาวัดกันด้วย แอป
อ่ามีเครื่องวัดมีเครื่องวัด
เทียบเสียง มันก็แม่นไง
ค่ะ
ถูกไหมเราก็ต้องเรียนรู้ว่าจากเดิมที่เรียนเป็น ความสามารถพิเศษคือการเล่นดนตรีไม่ใช่เป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ปริญญาเอก
อืม
สามารถเลี้ยงชีพแต่สิ่งที่เห็นคือว่ารากเนี่ยลึกแล้วโขนก็จะไปต่อในฐานะซึ่งเป็นวิชาชีพซึ่งมีสถาบันมีหลักสูตรที่ชัดเจนมีการประเมินผลวัดผลเขาเรียก
ค่ะ
certify
ค่ะ
นะได้มากกว่าแค่เป็นความสามารถพิเศษ
ค่ะ
ในสมัยก่อนอันนี้ก็คือสิ่งที่ก็ต้องเริ่มต้นมาจาก ที่พระพันปีท่านได้พระราชทานไว้แล้วก็ต่อยอดโดยลูกหลานอย่างเช่นเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีท่านก็ต่อยอดผมถือว่าท่านต่อได้ถูกต้องเพราะท่านต่อในสิ่งที่สมเด็จย่าท่านทำไว้และเป็นเรื่องที่เจ้าฟ้าเองท่านก็ถนัดแล้วก็ทำได้ดีมาก
ค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะทางด้านของครูเกียรติเงินก็บอกว่าน่าจะไปได้เพราะว่ามีทั้งปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกแล้วด้วยนะคะ
ครับ ปริญญาตรีแล้วปริญญาเอก ใช่ครับ